สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast ค่ะ ยังอยู่กับอิงนะคะ ในช่วงของ BrowseBook นั่นเองนะคะ อิงก็จะยังรีวิวหนังสือต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตราบใดที่อิงยังไม่หยุดอ่านนะคะ แล้วก็ตราบใดที่ยังมีคนฟัง podcast อิงก็จะแวะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หนังสือที่อิงหยิบมานะคะ เป็นหนังสือนิยายอีกแล้วเนาะ เป็นนิยายที่คลาสสิกนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาได้รุ่มรวยสวยงามมากเลยนะคะ เป็นผลงานจากนักเขียนชั้นครูอีกแล้วค่ะ นามปากกาลักษณวดีนะคะ ก็คือหนึ่งในนามปากกาของคุณทมยันตีนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่ามนตราแห่งดาราค่ะ คือ เรื่องของเรื่องที่หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ ก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่อิงเนี่ยก็สนใจนิยายที่มีเนื้อเรื่องแนวแนวอียิปต์มีฉากที่อียิปต์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อิงก็ได้รีวิวไปบ้างแล้ว อย่างเช่น ธุวตารา หรือว่าราชินีชีบาใช่ไหมคะ ก็มีพี่ๆเขาแนะนำมานะคะ ว่าถ้าชอบอียิปต์นะคะ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ควรจะอ่านเนาะ แล้วก็เป็นผลงานของคุณทมยันตีก็การันตีถึงความสวยงามของภาษา แล้วก็ความสนุกได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยถึงเวลาของเล่มนี้ค่ะ กับมนตราแห่งดารา ภาพรวมของเล่มนี้เนาะ ก็คือเนื้อเรื่องนะคะ เป็นอียิปต์นั่นแหละอย่างที่รู้กันนะคะ แล้วก็เล่าถึงยุคสมัย หลังจากฟาโรห์ฮาเซปซัสเนาะจากธุวตารานะคะ ก็ข้ามผ่านมานะคะ เป็นยุคของฟาโรห์รามเสสที่สองนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีรูปสลักนะคะ อยู่ที่หุบผากษัตริย์เนาะ ซึ่งก็ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ใครที่ไปก็น่าจะได้เคยเห็นนะคะ รูปสลักของฟาโรห์รามเสสที่สองกันอยู่บ้างเนาะ ก็เรื่องนี้นะคะเขาเล่าตามชื่อเรื่องเลยนะคะ ก็คือมนตราแห่งดาราเนี่ยก็ร่ายมนต์ใส่กันทั้งเรื่องเนาะ <laughs> แล้วก็มีการพูดถึงดวงดาวใช่ไหมคะ คือเวทมนต์ที่สำคัญในเรื่องนี้นะคะ ก็อ้างอิงมาจากดวงดาวค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในความเชื่อในยุคโบราณของอียิปต์เนาะ คนอียิปต์สมัยก่อนนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการดูเวลานะคะ ผ่านดวงดาวนะคะ อันนี้คิดว่าหลายๆคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่อง Moon Knight จาก Disney Plus นะคะ ก็น่าจะพอเข้าใจบ้างเวลาที่แบบพูดถึงการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของดวงดาวที่บอกถึงฤกษ์ยามนะคะ แล้วก็บอกถึงการนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการอ้างอิงพลังเวทมนต์ได้นะคะ ในยุคโบราณของอียิปต์นะคะ ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับ มนต์ที่อ้างอิงจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวซิริอุส หรือว่าดาวโอริออนนะคะ ตามชื่อที่สมัยก่อนเรียกกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีการเจาะลึกนะคะถึงรายละเอียดของการทำมัมมี่นะคะ แล้วก็อธิบายเรื่องความเชื่อ เรื่องชีวิตหลังความตายในแบบของอียิปต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ คืออธิบายการทำมัมมี่ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะ หนึ่งบทเนี่ยเล่าตั้งแต่ การเก็บรักษาร่างนะคะ การดึงอวัยวะออกนะคะ การใช้น้ำยาต่างๆ หมักร่างไว้นะคะ การเอาอวัยวะต่างๆมาเก็บในขวดโหลคาโนปี้ต่างๆนะคะ แล้วก็ ห้องปิดนะคะ ลักษณะห้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใครที่จิตใจอ่อนไหวกับเรื่องเครื่องใน <laughs> เรื่องเอ่อความหดหู่ เรื่องศพอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะ อ่านข้ามๆช่วงนี้ไปบ้างแล้วกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดแล้วก็หดหู่มากนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายในรูปแบบของอียิปต์นะคะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความเชื่อในการฟื้นคืนชีพกลับมาสู่ร่างเดิมเนาะ ก็เลย มีการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของมัมมี่แล้วก็ สิ่งต่างๆนะคะ ที่จะถูกใส่เข้าไปในโลงที่แล้วก็ถูกฝังอยู่ในพีระมิดประกอบกันกับ การทำมัมมี่ของเหล่ากษัตริย์นะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ เนื่องจากชื่อเรื่องมนตราแห่งดาราเนาะ ก็จะเล่าถึงช่วงของเวลาค่ะ การเวลาที่เหมาะสมนะคะ ด้วยการใช้เกณฑ์ในการเคลื่อนที่ของดวงดาวต่างๆเนี่ย ให้พบกับเวลาที่ประจวบเหมาะในการร่ายมนต์ปลุกชีพค่ะคุณ มันก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าใครเคยดูมูนไนท์นะคะ ก็พอจะคุ้นเคยกับการที่แบบตัวละครแบบอ้างอิงจากพลังดวงดาวในวันนั้นวันนี้เป็นฤกษ์ดีอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เล่มนี้นะคะก็จะเล่าถึงดวงดาวที่เป็นดาวสำคัญนะคะของสมัยโบราณนะคะ ดาวซิริอุส ดาวโอริออนเป็นต้นนะคะ ส่วนเรื่องราวของความรักในเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าพูดถึงความรักที่ลึกซึ้งมากนะคะ ลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณนะคะ ผูกวิญญาณกันไว้นะคะ ผูกวิญญาณไว้กับร่างเก่า ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็จะร่ายมนต์ปลุกชีพในร่างเก่าร่างใหม่ชาติเก่าชาติใหม่เยอะมากนะคะ คือพูดถึงคำมั่นสัญญา การรักษาสัญญาทางจิตวิญญาณ ความผูกพันทางคำสัญญาคำสาบานในระดับจิตวิญญาณที่ผูกพันกันไว้ทำให้ตัวละครต้องวนกลับมาเจอกัน แม้ว่าจะผ่านไปนับพันพันปีนะคะ ก็คือเป็นนิยายที่เล่าปัจจุบันกับอดีตเนี่ยสลับกันไปมานี่แหละ แต่ก็ เป็นอดีตที่อียิปต์นะคะ มันก็จะค่อนข้างแบบแฟนตาซีเนาะ แล้วก็ค่อนข้าง ไกลตัวเรา แต่ว่ามันทำให้ยิงรู้สึกว่ามันแบบบันเทิงอะ กับการที่แบบเหมือนเราได้ ย้อนเวลากลับไปอยู่ในช่วงอียิปต์โบราณ แล้วก็ได้เข้าใจ การคิดนะคะ หรือว่าความเชื่อพิธีกรรมต่างๆนะคะ ของทางอียิปต์ได้มากขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งในเล่ม โซนอียิปต์นะคะ ที่น่าจะต้องนำหามาอ่านกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบธุวตาราราชินีชีบา ก็น่าจะต้องชอบเล่มนี้ค่ะ สำหรับ quote นะคะ ที่บ่งบอกความเป็นเล่มนี้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือ quote นี้ค่ะ ชีวิตอาจไม่นิรันดร์หากความรักความผูกพันเป็นนิรันดร คืออันนี้สามารถ represent ความเป็นความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของอียิปต์ได้ดีมากนะคะ เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าชีวิตเนี่ยไม่นิรันดร์เนาะวันหนึ่งก็ตายไป แต่ว่าก็อาจจะมีการปลุกฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าความรักความผูกพันเนี่ยเป็นนิรันดร ในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าแม้ว่านะคะผู้ที่เรารักนะคะจะตายไปแล้ว แต่ความรักความผูกพันที่เรามีให้กับเขานะคะ ก็ยังคงอยู่ตลอดไปเป็นนิรันดร์นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะของการข้ามภพข้ามชาติเนาะข้ามประเทศด้วยนะคะ อย่างสนุกสนานแล้วก็ใช้ภาษาได้รุ่มรวยสวยงามมากจริงๆนะคะ เล่มนี้อิงใช้เวลาอ่านเร็วมากเลยนะคะ จริงๆแค่แบบคืนคืนเดียวก็จบไปหนึ่งเล่มแล้วนะคะ แล้วก็อีกเล่มนึงเนี่ยอีกคืนนึงใช้เวลา คือไม่อยากจะนอนเลยอยากจะอ่านให้จบเร็วๆ เพราะมันสนุกมากนะคะ เชื่อว่าใครที่ชื่นชอบนามปากกาลักษณวดีนะคะ ก็น่าจะพอนึกออกว่าเป็นนิยายประมาณแนวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีช่วงที่บรรยายเรื่องมัมมี่ละเอียดนิดนึง ถ้าใครที่เซนซิทีฟเรื่องนี้ก็ข้ามๆช่วงที่บรรยายละเอียดไปนิดนึงก็ได้ค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะ ก็เป็นผลงานจากสำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมนะคะ ของคุณทมยันตีในนามปากกาลักษณวดีนะคะ ก็ชื่อเรื่องมนตราแห่งดารา น่าจะยังหาอ่านกันได้ แล้วก็น่าจะยังหาซื้อกันได้ทั่วไป โดยเฉพาะที่สำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมนั่นเองค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Better Story Podcast และ BrowseBook ค่ะ อย่าลืมไป subscribe นะคะ ช่อง YouTube Inky's Bookpacker นะคะ ถ้าอยากเห็นอิงรีวิวหนังสือแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับหนังสือ หรือว่าอยากให้อิงนะคะ รีวิวเล่มไหนนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์กันได้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเสมอมานะคะ แล้วก็วันนี้อิงไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ